มาอยู่ด้วยกันต่อค่ะในช่วงนี้นะคะ เราก็ยังมีเมนูอาหารนะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันอีก เห็นว่ามีผลไม้เนี่ยแหมจะเป็นของหวานหรือเปล่าคะเชฟคะ
<laughs> มีเมนูง่ายๆมาแล้ว
เชฟเพลินเลยกับการกินชีส
เอากินชีสท่านผู้ชมเมนูนี้เนี่ยสำหรับคนรักชีสนะครับแล้วก็
หนู
ทำไหม
ชอบกินชีสมาก เชฟแบ่งให้เลย
นะ
นะคะเอาวันนี้เห็นมีเครื่องปรุงส่วนผสม มีสตรอเบอรี่ มีแอปเปิลกีวีชีสแฮม
วันนี้เนี่ยจะทำเมนูง่ายๆก็เป็นผลไม้รวม
เป็นอะไรเอ่ย
นะครับเกี๊ยวทอดไส้ชีสผลไม้รวม
fruit salad
นะ ก็จะเป็นมีทีซึ่งแบบอาจจะเป็น เหมาะสำหรับเมนูซึ่งอยู่ในช่วง festive มากๆซึ่งเมนูนี้บอกได้เลยว่า เวลาทานเป็นค็อกเทลนะ
ค่ะ
คานาเป้นี่อร่อยมากโอเค
โอ้โห งั้นเราลงมือทำกันเลย
ส่วนผสม เอาชอบชีส
ชอบชีส
ผสมชีสนั่นเลยชีสผมใช้
ถ้าให้หนูผสมนี่อาจจะหมดได้
ผมใช้ 3อย่างท่านผู้ชม ทั้งหมดใช้ตัวนี้ใช้ ครีมชีส
อือหือ
ตัวนี้เชดดาร์
ชีสเชดดาร์ชีส
ตัวนี้พาร์เมซานชีสผสม3อย่างเลย
สามชีส
นะ
คือให้ทำให้เข้ากันเหรอคะ
ใช่ทำให้เข้ากันเลยตัวนี้
โอเค
นะครับเดี๋ยวพี่เชฟก็จะหั่นผลไม้ใส่ลงไป ซึ่งผลไม้ของพี่เชฟเนี่ยก็จะมีสตรอเบอรี่นะครับ
อันนี้ใส่หมดเลยไหมคะเชฟ
ใส่หมดเลยครับ
ว้าว
นะ ผู้ชมก็ซอยผลไม้ใส่ลงไป คนชีสผสมกันก่อนนะครับ
ชิมก่อน
แล้วตรงตัวที่ชีสเนี่ยเราใส่ตัว นะใส่เกลือไปนิดนึงท่านผู้ชมไม่เยอะนะครับเพราะว่าชีสมันมีความเค็มของมันแล้วนะครับ
อือหือ
เดี๋ยวเราก็จะ ตัวนี้เราใช้ ผลไม้รวมไว้ก่อนท่านผู้ชมได้มองเห็นว่าเอ๊ะในไส้เนี่ยผมใส่อะไรไปแล้วบ้างนะครับก็จะมีกีวีนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมเวลาเลือกเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ผลไม้น้องจูนให้ใช้ผลไม้ ค่อนข้างจะมีรสเปรี้ยวนะครับ
เป็นแบบ เพราะอะไรคะ
แน่นอนมันจะเหมาะ
มันจะได้ไม่เลี่ยน
ใช่มันจะเหมาะสำหรับมันจะไป
อ๋อ
สัมผัสแล้วก็ส่งกันกับตัวชีสเข้ากันเป็นอย่างดีนะครับอย่างแก้วมังกรบ้านเราก็ไม่มีเปรี้ยวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งนั้นก็จะ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ นะตัวแอปเปิลเนี่ยผมไม่เอาเปลือกออกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมต้องการให้ เปลือกเนี่ยเขาเป็นกรุบกรอบนิดนึง เรามีผลไม้3อย่างแล้ว นะ
ชีสนี่ประมาณไหนดีคะ
เรามี ความเค็มแล้ว ทีนี้เราใส่ผลไม้ลงไป นะครับน้องจูน แล้วก็ เชฟเติม นะครับ
น้ำมันมะกอก
โน่เป็น white wine vinegar เล็กน้อยให้มันมีความเปรี้ยวนิดนึง
มันคืออะไร อ๋อไวท์ไวน์ แล้วยังไงต่อคะ
นะ ที่ขาดไม่ได้ เชฟใส่ smoked ham เนาะก็จะมี smoked ham ไปด้วย มันไม่ใช่เป็นขนมถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ หั่น
คนให้มันเข้ากันเลยเหรอคะ
ใช่ครับคนให้เขาเป็นข้าวเนื้อเดียวกัน นะครับผมก็ smoked ham ผมก็ chop เป็น ชิ้นเล็กๆอย่างนี้ท่านผู้ชม เอาละน้องจูนขอกระบังให้พี่เชฟอีกนิดนึง นะครับ เอาละ
อื้อหือเป็นอาหารปาร์ตี้ได้สบายๆเลยเนาะทานเล่น
เราเคยห่อกันไปเกือบทุกอาทิตย์เลยนะ
ค่ะ
ผมก็จะทำเอาไข่เฉพาะไข่แดงนะผู้ชม นะ ไว้ห่อแผ่น ห่อเกี๊ยวทอดนั่นเอง นะครับ อ่ะ มาจูนเข้ากันยัง ท่านผู้ชม อร่อยมากผมห่อน้องจูนได้
ได้ดูก่อน
ซึ่งแผ่นเกี๊ยวที่หาซื้อได้ ง่ายๆทั่วไป
ค่ะ
อ่ะน้องจูน วางหนึ่ง
ปึ๊บ
วางสอง
สอง สามแผ่นเกี๊ยว
สัก
ห้าชิ้นกำลังดี
เท่าไหร่นะ
ห้าชิ้น
น้องจูนใส่ไหม
ค่ะ
มากที่สุด นะครับต้องพอประมาณ นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกถ้าเยอะเกิน อืม ค่ะ
ไข่แดง
อันนี้สี่มุม ปึ๊บ
ลงยันนิดหนึ่งแล้วก็
อย่างนี้
ครับ ห่อขึ้นมาท่านผู้ชม
ค่ะ
ง่ายมากๆเป็น
ง่ายมาก
ลักษณะ เ
เป็นถุง
ป็นถุงทอง
ถุงน้อยๆอ๋อ
นะ
โอเคค่ะ
ซึ่งเราก็จะสามารถทอดแล้วก็สามารถ
จิ้มทานกับน้ำจิ้มที่เชฟกำลังจะทำใช่ไหมคะ
นะฮะเป็นทาน ลักษณะทาปัสได้เลย นะท่านผู้ชมตัวยำผลไม้เนี่ยผมจะมีตัวหอมแดง ซึ่งจะทำเป็นแบบยำสไตล์เม็กซิกันก็เป็นซาลซ่านั่นเองนะครับ ซึ่งจะหั่นเต๋าเล็กๆสำหรับหอมแดงนะครับ หอมแดงหั่นเต๋า
เชฟคะ
ครับ
มันมีแบบแตกด้วย
อ๋อถ้าเกิดนั้นเรา จะถ้าเกิดแตกก็ใส่น้อยนิดนึงนะครับตัวใส่น้อยนิดนึงตัวชีสก็จะ นั่นนิดนึง โอเคท่านหั่นหอมแดงแล้วท่านผู้ชมผมก็จะหั่นตัวกีวี นะครับ ตัวนี้จะทำเป็น สลัดผลไม้ แต่ซึ่งจะทาน ด้วยกันอีก ซึ่งจะได้รสชาติของผลไม้เนี่ยสองรูปแบบนะครับ หั่นโดยที่เป็นเต๋าเล็กๆผลไม้เนี่ยท่านผู้ชม3อย่างเช่นเคยเหมือนที่เราใส่ ตัว ไส้อยู่ในเกี๊ยวนะครับ เอาละ เสร็จแล้วผมก็จะมีตัว caper ท่านผู้ชมใส่ลงไปสัก เล็กน้อยเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็รสชาติลงไป นะครับ แล้วแน่นอนตัวนี้เนี่ย ผมก็จะใส่พริกไทย ตัวนี้จะค่อนข้างเผ็ดพริกไทยนะครับ เอาละแล้วก็มีเกลือ ท่านผู้ชมอีกนิดนึง ก็คือน้ำส้มไวน์ขาวนะครับ เอาละส้มไวน์ขาวใส่ลงไป สุดท้ายก็คือ น้ำมันมะกอกเล็กน้อย
ค่ะ
นะครับ ท่านผู้ชมตัวนี้
รสชาติ จะออกเป็นเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณจูน จะออกเป็นเปรี้ยวๆแล้วก็จะมีความ เผ็ด เดี๋ยวน้องจูนลองชิมดู ได้รสชาติ
เชฟค่ะ เชฟต้องป้อนหนูแล้วล่ะค่ะ อื้อหือ
นะโอเคไหม
อิตาเลียนอ่ะ
ติดฮะ ติด
มันออกแบบเปรี้ยวๆเหมือนแบบ
อิตาเลียนเลย
อิตาเลียนอ่ะ
โอเค เสร็จแล้วท่านผู้ชมตอนนี้น้องตูน ผมเร่งไฟนิดหนึ่งใกล้ทอดได้ละ
ตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ยิ่งห่อยิ่งสวยยิ่งห่อยิ่งไส้ยิ่งเล็กลงท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เพราะจนกลัวแบบมัน
กลัวแตก แต่จริงมันต้อง balance กันนะจูน ให้มันถ้าเกิดมันเยอะเกินไป มันก็ไม่ได้เนาะแต่ถ้าเกิดน้อยเกินไปมันก็ไม
ไม่ถึงใจ
มันไม่สมสัดส่วน นะ เอาละ ลักษณะ อ่ะ ขอลงเลยนะครับ
อื
นะครับ
ม
จริงแล้วท่านผู้ชมตัวนี้เนี่ยชีสเราทานได้อยู่แล้ว นะครับผลไม้ก็ ทานสดได้แฮม smoked ham ก็สุกแล้ว
พอกรอบๆโอ้โหน่าทานมากเลย
ท่านผู้ชมเสร็จแล้ว ผมจะมีแผ่นรองของทอด ครับท่านผู้ชมใส่ได้เลย
ต้องบอกว่าต้องรีบ
นะ
พอ
ใช่
เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะแฟบ
นะฮะ
แต่ว่ามันก็ยังกรอบ
แล้วตักได้เลยน้องจูนตักได้เลยครับ
น่ารักมากๆเลยเป็นถุงๆนะคะ
ท่านผู้ชมจะกรอบ
โอเคเนาะเป็นแบบชิ้นๆน่ารัก
นะ คือตัวนี้มันจะกรอบนอก แล้วก็จะนุ่มข้างในนะครับ นั้นเนี่ย เขาจะเป็นกระดาษรอง นะครับ
อืม
ลองใส่ไว้กลางนิดนึง
โอ้โห
นะ
หอมแดงนี่มาเพิ่มแบบ ความหอมความฉุนความกลมกล่อมได้เลยนะคะกับผลไม้เนี่ย
ใช่ครับ แน่นอนว่า ตัวนี้ เราก็จะ
สตรอเบอรี่ คุณผู้ชมอย่าลืมนะถ้าเกิดดูไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาไปทำทานเองที่บ้านนะคะเป็นวันแห่งครอบครัวหรือว่าวันหยุดอะไรอย่างงี้ก็ได้
นะครับ
นะคะ
เพราะนั้นเนี่ย
ว้าว
ตัวนี้เราก็จะวางเป็นหัวจานไว้ที่เป็นสตรอเบอรี่นะครับตัวนี้เราก็จะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วส่วน ชีสทอดอันนี้เอาไปทำอะไรดี นี่วางอยู่บนนี้เลย
นะครับท่านผู้ชม สัก5 ชิ้น
ค่ะ
นะครับ
เสร็จเรียบร้อย
นะ เสร็จแล้วก่อนที่เสิร์ฟเราก็จะมี อย่างพริกไทย
ค่ะ อืม
โรยไปนะครับท่านผู้ชมก็เสร็จเรียบร้อยนะ
ให้คุณผู้ชมดู
สำหรับ มี
อีกหนึ่งเมนูค่ะ ค่ะ
เป็นเกี๊ยวทอดผลไม้ไส้ชีสนั่นเอง
ก็เอามาแนะนำคุณผู้ชมนะคะอีกหนึ่งเมนูแต่ว่ายังเหลืออีก2เมนูนะคะจะเป็นเมนูอะไรแล้วก็จะอร่อยมากแค่ไหนเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะต้องชิมแน่นอนค่ะช่วงหน้านะคะกับรายการ Chef Table ค่ะ
ครับ